สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะเพื่อนๆกับร้านณสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านผมอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ช่อง YouTube นะครับที่เพื่อนๆรับชมอยู่นะครับ ตอนนี้ช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ช่องหลักนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันวันละ หนึ่งถึงสาม คลิปนะครับ แล้วก็ผมมีช่องสำรองอีกหนึ่งช่องนะครับ ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมกันได้ทั้งสองช่องนะครับ แต่ว่าช่องหลักเนี่ยจะลงคลิปบ่อยกว่า แล้วก็เยอะกว่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้รายการเหรียญหลักๆที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ก็ราคาจะปรับขึ้นหมดแล้วนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับที่ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเหรียญเข้ามาหนึ่งกล่องนะครับ ตัวนี้มาดูกันเลยนะครับว่าเหรียญแบบนี้ทางช่องผมก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับก็ส่งมานะครับ โฟกัสไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ที่ทางช่องรับซื้อนะครับ เดี๋ยวอ่านี่แกะเลยนะครับ ก็เหรียญพวกนี้นะครับยังพบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับเพื่อนๆถ้ารู้จักสังเกตก็มีโอกาสพบเจอเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญพวกนี้เพิ่มมูลค่าได้ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ นี่นะครับ เหรียญอยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็กล่องนี้นะครับ เหรียญนี้ก็มูลค่าหน้าเหรียญนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญเท่าไหร่เพื่อนๆดูนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญแค่หกบาทนะครับ นี่นะครับหกบาทแลกกับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทำไมถึงแลกได้ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ <coughs> เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ <coughs> หนึ่งบาท หนึ่งเหรียญ แล้วก็เหรียญห้าบาท หนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ <coughs> ถ่ายสิครับ ว่าเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ คือเหรียญยังไงนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองหมุนดูนะครับ อืม เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเอียงนะครับ ถ้าถ้าเป็นพระเศียรตรงอ่ะ จะมีราคากว่านี้นะครับ นี่นะครับ หมุนดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นพระเศียรเอียงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ราคารับซื้อนะครับ อยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ เหรียญตัวนี้นะครับ นิ้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็คือไม้กายสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เตรียมมานะครับ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องรู้จักสังเกตนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วก็มาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้พิเศษยังไง นะครับ เหรียญหนึ่งบาท นี่นะครับ หมุน นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับ เหรียญปกตินะครับ จะเป็นจะเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับเพื่อนๆ แต่เหรียญนี้นะครับ ลองดูนะครับ หมุน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ การตรวจสอบเหรียญนะครับ เพื่อนๆต้องดูขอบด้วยนะครับ ว่ามีรอยผ่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่า <coughs> ผมเคยเจอเหรียญดัดแปลงมานะครับ แล้วก็ผมก็ได้เคยทำคลิป มาแนะนำเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าวิธีสังเกตสังเกตยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็ชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ แล้วเราก็ดูดูที่ขอบเนี่ยว่ามีรอยผ่ารอยดัดแปลงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้เหรียญแท้นะครับเพื่อนๆ error แท้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้ขายได้นะครับเพื่อนๆ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญ หนึ่ง บาทพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ หนึ่ง บาทพระเศียรตรงนะครับ รับซื้อทุกปีพศนะครับ ยกเว้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่เป็นแบบเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ อันนั้น ไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าเหรียญวาระนั้นเป็นวาระพิเศษนะครับ ก็ทำทำขึ้นมาเป็นพระเศียรตรงนะครับ แต่ว่า ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ เหรียญเหรียญกาญจนาปีสามเก้านะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เหรียญถ้ามีแบบนี้นะครับ สามารถส่งมาขายได้นะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ เหรียญพวกนี้จัดเป็นเหรียญอยู่ในกลุ่มเหรียญ Error Coin นะครับ เหรียญ Error Coin ก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับ เพื่อนๆ <coughs> นี่นะครับ อันนี้แพงกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ตัวนี้จะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็น เป็นพระเศียรเอียงนะครับ เดี๋ยวนี้ที่เขาเล่นกันอะ ที่เห็นบ่อยๆที่ขายได้ง่ายนะครับก็จะเป็นพระเศียรขวางแต่ตอนนี้ไม่ขวางนะครับพระเศียรขวางกับพระเศียรตรงจะขายได้ง่ายกว่านะครับอันนี้เหมามานะครับก็ช่วยซื้อมานะครับในในในราคาเหรียญนี้จะแพงกว่านะครับนี่นะครับถ้าเพื่อนๆมีสนใจอยากจะขายก็ ทักไลน์ผมมาได้นะครับผมจะขึ้นไลน์ไว้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับเน้นติดต่อทางไลน์นะครับเพื่อนๆผม ไม่สะดวกรับโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับส่งรูปมาทางไลน์นะครับแล้วก็ผมจะตอบกลับทางไลน์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นเหรียญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ทางช่องผมรับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ลองลองส่งรูปมา มาสอบถามได้นะครับอันนี้ส่งเป็นคลิปนะครับคลิปสั้นๆนะครับคลิปหมุนเหรียญคลิปสั้นๆส่งมาให้ผมดูนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง ช่วงขอบ ช่วงขอบแบบเนี้ย ขอบแบบเนี้ยครับหน้าหลังนะครับผมจะต้องดูรอยว่ามีรอยเชื่อมต่อหรือว่ารอยดัดแปลงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขอบตรงเนี้ย ถ่ายถ่ายเป็นคลิปมาคลิปสั้นๆตอนหมุนเหรียญแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งซูมตรงขอบตรงเนี้ยให้ผมดูนะครับแล้วก็ผมจะพิจารณาดูนะครับแล้วก็จะ ประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าราคาเป็นที่พอใจทั้งสองฝ่าย ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปรวมของเหรียญพระเศียรตรงนะครับเพราะผมตอนนี้ผมก็มี หลายเหรียญแล้วนะครับก็ก็ก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าพบเจอกันได้หลากหลายชนิดราคานะครับเพื่อนๆนี่นะครับแบบนี้มีราคานะครับ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับหกบาท หกบาทแลกเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับ เจอมาหกบาทแบบเนี้ยนะครับก็ ลองลองค้นหากันดูนะครับก็ถ้าเรารู้จักสังเกตแล้วก็มีโอกาสเจอนะครับเหรียญพวกนี้ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับอยู่ที่เราจะสังเกตหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่นะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ